สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการนำสูตรลาวพัฒนาสูตรใหม่ครับ มานำเสนอให้ทุกๆท่านได้รับชมกันอีกสูตรหนึ่งครับสำหรับลาวพัฒนาใหม่สูตรนี้ ก็สูตรใหม่สูตรนี้มันเข้ามา3งวดติดครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่4นี่ครับ สูตรนี้จะจับคู่เป็นชุดให้เลยครับ แล้วก็จะได้เลขเด่น สูตรใหม่สูตรนี้จะเป็นการนำเลข ของงวดที่ผ่านมานั่นแหละครับมาคำนวณ แต่ว่างวดแรกผมจะใช้0 2 1จะเป็นเลขข้ามเลขแบบนี้ครับ เราจะไม่ใช้ เลขที่มันเรียงกันแบบนี้แต่จะเป็นเลขข้ามเลข งวดแรกจะใช้0 2 1แบบนี้ครับนี่ครับ0 2 1ตั้งขึ้นมาแล้วก็บวกกันลงมาแบบนี้ครับ ให้ท่านสังเกตตรงนี้ครับ2ตัวเนี่ยจะมีตัวเด่น นี่ครับ สูตรนี้มันพอคำนวณออกมาแล้วตัวเด่นจะอยู่2ตัวนี่ครับ งวดแรกให้0กับ5แล้วทีนี้พอเราคำนวณลงมาอย่างนี้เสร็จ เราก็เอา3แถวนะครับบวกกันอีกทีหนึ่ง มันจะได้แถวแบบนี้ และทีนี้พอได้3ตัวแบบนี้ ก็เอา3ตัวเนี่ยบวกกันอีกทีหนึ่งครับ อย่างอันนี้ก็ได้7กับ4 5 2 7 2 2 4ก็จะได้7 4เอา7บวก4อีกทีหนึ่งครับ จะได้ตัวเด่น4ตัวอย่างนี้อีก ก็7บวก4ก็ได้11เอาเด่น1นับเพิ่มไป2ก็จะเป็น3แล้วก็เดินหน้าไปทีละแต้มครับจะเป็น4 5 1 3 4 5งวดแรกนี่ เลขเข้าไป0 4ได้เด่น0กับ5ตรงนี้ แล้วเราก็เอามารวมกับฝั่งนี้ จับคู่ให้ ก็จะได้อยู่ประมาณ9ชุดครับ9คู่ แต่ในนี้มันจะมีอยู่คู่หนึ่ง ที่มันมาแล้วก็ได้เด่น0กับ5ก็เลขก็ออกไปที่0 4อันนี้ออก2ตัวล่างครับ ส่วนงวดถัดมาตรงนี้เข้าคู่เลยครับ เด่น6กับ3ก็เลขก็ออกไปที่9636ก็ออกไปที่36เท่ากับว่างวดที่2นี่เข้าคู่ ก็จับคู่ให้ก็มี36ตรงนี้ก็เป็น6งวดถัดมา งวดที่ออก0040เลขตรงนี้ก็เข้าไว้ที่00อีกครับ งวดแรก มา0ตัวเดียวแต่จับคู่ฝั่งนี้ได้04งวดที่2เข้า3663ตัวนี้ครับ ก็จับคู่ก็มี36ส่วนงวดถัดมาที่ออก0040อันนี้ก็เข้าอีกครับ00แล้วก็จับตรงนี้มี4 6 7 8ก็เข้าไปที่0440อีก งวดนี้ถ้าเราคำนวณก่อนเราจะได้ทั้ง00แล้วก็40ทั้งบนทั้งล่างครับ แล้วอันนี้จะเป็นงวดใหม่ นี่ครับ จะได้เด่น6กับ3ที่จับคู่ให้ไว้ก็จะมี63 64 66 67 68ถ้า3มาก็จะได้36 34 37 38ครับ9ชุดเหมือนเดิม เด่นที่6กับ3งวดแรก มาตัวเดียวครับ แต่จับคู่ฝั่งนี้ได้04งวดถัดมา63นี่มา2ตัวเลยครับมา3663ก็เข้าไปที่36 2ตัวบน แล้วงวดถัดมาที่ออก0040งวดนี้ก็เข้าไปที่00งวดแรกมันยังไม่มาครับงวดที่2งวดที่3อันนี้เข้าคู่เลยครับ ก็เลยจับเด่นให้6กับ3อันนี้เด่นตัวเดียวคือเลข0ก็เข้าไปที่00กับ04 40เข้าทั้งบนทั้งล่างครับ ส่วน งวด ประจำวันที่9ครับวันพุธ งวดวันพุธ ก็ได้เลขแบบนี้ครับ เด่น6กับ3อันนี้เป็นงวดใหม่ครับเราต้องหาสูตรที่มัน เข้า3งวด4งวดแค่นี้พอครับ ถ้ามันเข้ามันก็จะเข้าเลยแต่ถ้ามันหลุดก็คือหลุด แต่ให้ท่าน ดูตัวเด่นตรงนี้ครับ6กับ3ท่านเน้นตัวนี้เลยครับเนี่ยคู่นี้เลย เพราะว่า2งวดถัดมานี่มันมาคู่เลยครับ อันนี้ก็6กับ3นี่ครับ ตัวนี้เราก็อาจจะ เน้นนิดหน่อย ก็จะเน้นไปที่6336ครับ สำหรับลาวพัฒนาใหม่ งวดประจำวันพุธ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับสำหรับสูตรใหม่สูตรนี้ งวดนี้จะเป็นงวดที่4ครับ เพราะว่าเข้ามา3งวด ส่วน งวดที่แล้ว ก็เลขก็หลุดไปหลายสูตรครับ ลาวพัฒนา1ก็หลุด ลาวพัฒนา2ก็หลุดครับ ปลาตะเพียนก็หลุด มีสูตรเดียวครับที่เข้า คือสูตร2ตัวล่าง ลาวพัฒนาครับเข้าไปที่40ตรงๆเลยครับ งวดที่แล้วก็รวมสูตรลงให้ดูอยู่ นี่ครับ ส่วนข้างบนไม่เข้าก็มาแค่4ตัวเดียว ก็มาแค่4เลขมันออกไป40ใช่ไหมงวดที่แล้ว ก็3 4 5ก็4อยู่หลัก10แต่ว่า2ตัวล่าง งวดก่อนก็เข้าไปที่36มาข้างบนงวดนี้ก็มาข้างบนอีกสูตรล่างมาบนครับ เดี๋ยวจะ ลงให้ดูใหม่ครับ สำหรับล่าง ตามต่อล่างครับ เพราะว่าเข้ามา2งวดติดมาดูงวดที่3ครับ อันนี้เป็นสูตรใหม่ครับ ส่วน2ตัวล่าง จะคำนวณให้ครับ ชุดล่างงวดที่แล้วเข้าไป40วันนี้จะคำนวณให้ครับ เลข8เลข6 ได้6ได้4ได้0อันนี้ได้2จับคู่ครับ ก็จะได้8บวก4ได้12นี่ครับ ได้1 2 3หลัก10ก็จะจับคู่ไปที่1 6 1 4 1 2แล้วก็1 0ถ้าหลัก2มาก็จะได้2 6 2 4 2 2แล้วก็2 0ถ้า3มา ก็จะได้3 6 3 4 3 2แล้วก็3 0ฟันธงตรงนี้ครับ3 6เม็ดเดียว นี่ครับ คลิปนี้ก็เอา ลาวพัฒนา สูตรใหม่กับสูตรเก่า2สูตรรวมกันแค่นี้ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ขอบคุณครับ